4 โครงการรอบพอร์ตมศวเหมาะกับใครบ้าง โครงการแรกครับ โครงการผู้มีทักษะพิเศษครับ ฟังแล้วชื่องงใช่ไหมโครงการผู้มีทักษะพิเศษง่ายๆเลยครับ เป็นผู้ที่มีเกรดถึงตามที่กำหนดครับ แล้วก็มีผลงานที่ตรงกับสาขาครับ ซึ่งผลงานก็จะระบุเนาะว่าเป็นระดับประเทศขึ้นไป หรือพูดง่ายๆเลย มีผลงานที่ตรงกับคณะที่แกจะเข้า แกก็สามารถยื่นได้ครับ ขอแค่เกรดถึงและผลงานถึงก็ยื่นโครงการนี้ได้เลยครับ โดยไม่จำเป็นต้องการคะแนนภาษาอังกฤษครับ โครงการที่2ครับเราเรียกว่าโครงการเด็กดีมีที่เรียนครับ โดยที่โครงการนี้เนี่ยก็จะต้องการ1ครับเกรดที่ถึงนะครับ อันที่ 2 คือผลงานเกี่ยวกับสาขาครับ แล้วอันที่ 3 คือผลงานที่แสดงถึงจริยธรรมหรือคุณธรรมครับ เพราะฉะนั้นผลงานที่เรามั่นใจเนี่ยเป็นผลงานเกี่ยวกับการทำค่ายจิตอาสา โครงการนี้ก็จะเหมาะกับเราครับ และโครงการต่อไปครับคือโครงการลับของมศวเลยครับคนส่งน้อยมากๆครับคือโครงการพัฒนาบัณฑิตสู่สากลครับ โครงการนี้ครับคือโครงการที่ 1 เกรดถึงครับอย่างที่ 2 คือมีผลงานตรงกับสาขา แต่อย่างที่ 3 ครับต้องมีคะแนนสอบภาษาอังกฤษตามที่มศวกำหนดครับ IELTS TOEFL หรือแม้แต่จะเป็น SWU-SET ครับซึ่งโครงการนี้ครับคนยื่นค่อนข้างน้อยมากๆ เพราะว่ามีคะแนนภาษาอังกฤษไม่ถึงหรือบางคนไม่ได้สอบเอาไว้ครับสำหรับใครที่อยากจะเข้าคณะไหนที่อัตราแข่งขันสูงมากๆ และอยากมีคู่แข่งน้อยโครงการนี้เป็นตัวเลือกที่ดีครับและโครงการสุดท้ายครับเป็นโครงการที่ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ก้ำกึ่งระหว่างรอบพอร์ตและรอบ2ครับคือโครงการนักกีฬาครับโครงการนี้ครับก็จะต้องดูว่าเราเนี่ยเป็นนักกีฬาทีมชาติไหมหรือเคยได้รับรางวัลในการแข่งกีฬาที่อยู่ในข้อกำหนดครับไม่ว่าจะเป็นพวกฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเป็นระดับที่เขากำหนดเงี้ยเราก็จะสามารถยื่นได้ครับซึ่งโครงการนี้ส่วนใหญ่รับน้อยแต่ในขณะเดียวกันคู่แข่งก็น้อยด้วยเช่นกันครับ